วันนี้อากาศแจ่มใสจัง
เอาเด็กๆ
ว่าไงครับครู
เรามาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันอยู่ดีก็ว้ามาให้เรียนนั่งตอนนั่งสี่คน ข้าเรียกมาเอง
ไหนวะ
เปลี่ยนที่นั่งดีกว่า พ่อมดเท่
ไอพ่อมดเท่
ใช่แล้วข้าเองวันนี้พวกเองต้องมาเล่นเกมกับข้า
เกมอะไรวะ
เกมสกิล
เกมสกิลนี่นะเกมอะไรวะนั่นอะ
นั่นสิมันคือเกมอะไร หรือว่า ให้พวกเราสี่คนปล่อย skill ใส่พ่อมดเท่ให้พ่อมดเท่ตายไปเลย ไม่ใช่ จะบ้าหรือเปล่าล่ะ เกมมีดังนี้ ให้พวกเราสามคนแข่งกันปล่อย skill ใส่ครูแล้วก็ใครทำให้ครูบาดเจ็บได้มากที่สุดผู้ชนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้เท่ไอ้จะให้ข้าตายเหรอวะแต่แล้ว skill ของเด็กๆนี่โคตรโหดนะเว้ย
เฮ้
ไม่ต้องมายิ้มกันเลย
เริ่มได้ งั้นผมขอก่อนเลย skill thunder สินะ แต่ข้าแพ้น้ำ
โอ๊ยตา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 ย
เริ่มได้ thunder level 500
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบาๆ
ใช้งานได้
โอ้ย โอ้ยสลบ
ถ้าไอ้ครูมันสลบไปงั้นข้าจะบันทึกว่า damage เท่าไหร่นะ โอเค ใครที่ปล่อย skill เสร็จแล้วมาเก็บศพด้วย อาฟิว
สัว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 
สำเร็จแล้ว มารออยู่หลังค่ะนี่ รับทราบ ต่อไปมาเลย เดี๋ยวก่อนนะก่อน คือห้ามเกิน500นะเว้ย โอเค และเลเซอร์น้ำแล้ว500อาเวีย เป็นไงคะ เจ็บสาหัสบอกเลยว่า ขนาดเพิ่มพลัง 100% ยังเจ็บ คนต่อไป กันสู้ๆนะ รับทราบไอ้ข้าฝึกมานาน โอม ดาบโคตรวิหากาบเรียกแค่สามเล่มก่อนนะ ถ้าเรียก skill อะไรของมันนั่นน่ะ โอ้โหใหญ่จังวะ แล้วยิ่งสามเล่มซะด้วย เตรียมรับมือ รวมแรกพลังคูณ3คูณ3ในเวลา1 ชั่วโมง ตอนนี้ดาบผมมีพลังคูณ3เท่า แล้ว skill นี้โดนใครบ้าง นี่โดนทุกคนอยู่แล้ว เฮ้ยลืมก่อนนะเข้าตู้เย็นไปก่อนนะสั่ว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 เฮ้ยลืมล้างจานไปก่อนนะสั่ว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  เอาเฮ้ย ว้าเสียดายโดนคนเดียวเต็มๆ เบาๆนะเว้ย ผมไม่เอามือไปแล้ว มันไม่ได้ฟังที่เราพูดแล้วสินะ เฮ้เฮ้เฮ้หนึ่งกับสุด ทายชนะ ผู้ชนะอันก็คือ เดี๋ยวข้าจะบอกของรางวัลก่อนนะ บอกมาเลย บอกมาเลย อะไรวะเนี่ย ก่อนนะ เสร็จแล้วเหรอ ใช่แล้ว ล้างจานเสร็จเรียบร้อย บอกมาเลยใครชนะ ไม่ฟังของรางวัลก่อนเลยวะ อ่ะ ของรางวัลคืออะไร ผู้แพ้คือจะได้รับลูกไฟแล้ว100โดยที่ห้ามล้มเด็ดขาด ผู้แพ้ได้รับลูกไฟแล้ว50ฉันเรียกอะไรได้ไหม ผู้ชนะก็คือ มูนั่นเอง ลูกไฟแล้ว100เรียกสลบไม่ผ่านมาอีกสองคนมาแล้วครับลูกไฟแล้ว50จบบริบูรณ์ตึ๊ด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